สวัสดีครับพี่น้อง อ่าพี่น้องวันนี้ถึงตาข่อย มาเว้าความรู้สึกในใจของนายเด้อพี่น้องคลิปนี้เว้ากูมึงนะเด้อพี่น้อง เฉพาะคนที่พิมพ์มาเว้าให้ข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยกับศูนย์ข่อยก็มีความรู้สึกนึกคิดขอขึ้นว่าข่อยดีน้ำลูกน้ำเมียปกป้องได้ซ้ำข่อยปกป้องนั่นแหละ ยังมาบอกมาด่าข่อยว่าเป็น ผู้ชายขี้กากเป็นผู้ชายบ่เอาไหนกูอยากถามมึงนะ คันแม่นผัวมึงมึงใหญ่ผัวมึงน่ะไปหาตีไม่ยิ่งบ่ กูถามมึงแน่คลิปนี้กูก็ศูนย์เด้อคลิปนี้ อันนี้ข่อยบ่ได้บอกภาพรวมเด้อข่อยบอกเฉพาะ ซูมันพิมพ์มาด่าข่อยทั้งใน Messenger ทั้งใน YouTube ว่าข่อยเป็นผู้ชายบ่เอาใส่ข่อยก็บอกแล้วข่อยว่าแม่นหน้าตัวเมีย เสียข่อยไปตีผู้หญิงได้จังได เสียข่อยดูแลคุ้มครองมาในกฎหมายเจ้าบ่ได้รู้ว่าข่อยไปแกล้งพงแกล้งพ่วมข่อยก็ไปแกล้ง ตำรวจข่อยก็ไปแกล้งแล้ว แต่ว่ามันก็ต้องเป็นตามขั้นตอนในกฎหมายเขาบอกว่าได้ ให้กูเฮ็ดแบบใดกูถามสูแน่ อันซุ่มมันคนดี อืมคันกูเว่าก็ว่ากูเว่าว่ามวนกูเว่าว่ามวนสำหรับพวกมึงที่มาด่ากูเนี่ยนะ อืมที่บ่รู้เรื่องรู้เล่านะ ฉวยโอกาสมาด่ากูซื่อๆ กูก็ปกป้องเมียกูก็แย่กูไปตีไม่ยิ่งนะบ่ เออมันก็บ่แม่นแนว ว่าให้ไปแจ้งตำรวจกูก็ไป จึงเว้าบ่เลิกบ่แล้วเว้าแต่ว่า มึงนี่เป็นโอ้สามปี พี่น้องเลยอันนี้เขาว่าพี่น้องนี่คือว่ากับคนดีๆของข่อย แต่กับพวกเฮียเนี่ยมันบอกน้ำดีว่าอะไรแล้วมันจะกูมึงกับมันโลด คือซุ่มมาเมื่อวานเนี่ยครับกูว่าตรงๆในการ แล้วก็ เท่าแล้ว อันย้ายตัวเท่านั่นก็ได้ กูก็เอิ้นเล่าแม่พุ่นเด้กูก็ให้เกียรติเขากันทั้งนั้นที่เขาด่ากูทำมาปี อันแล้วก็ย้ายกระโปรงเฮียนนั่นคือกัน อืม ก็ด่ากูทำมาปีกูก็อดทนว่าเขาเป็นผู้ยิ่ง แต่กูไปตบตีเขาสันบ่ อืม แล้วก็ย้ายที่ตีครับเมียกูนะกาด กูก็เว่าดีมันเขาหมดเนี่ยกูวางได้อีกแต่สู้เห็นแต่มุมเดียว เขาทายไปมุมเดียวมุมกูกูทายกูข่าวโพดบ่ได้ ถ้าโพดได้ก็ว่าผิดกฎหมาย เออกูก็ทายไว้เพื่อเป็นหลักฐานในซื้อนี่แหละ อืมแล้วกูบ่เห็นน้ำ อืม ว่าเมียกูผู้ให้โน่นนี่นั่น กันสู้คือว่าสู้สวยสวยแต่รูปจูบบ่หอมมันก็บ่มีไผเอาสู้ดอกกันที่ว่าผู้ชายนั่นก็ได้ อืม เท่าแล้วแล้วกา มาแล้วการจังไดล่ะกูสิเว้ามึงได้ดีล่ะ แล้วก็เว้าให้กูแล้วก็เว้าแบบส่วนมากแล้วก็ เป็นเรื่องของผู้หญิงเขาคือเขาบอกกูน่ะ เขามาเขาก็บอกกูเลยว่านี่มันเรื่องของผู้หญิงมึงบ่เกี่ยว บักสันดานซัวเหมือนเขาว่าให้ข่อยน่ะ อืม เนี่ยกูเฮ็ดจังไดอีกกูก็อดกระทนมานั่นเมียกูเลยบอกว่า ไอ้กูถ่ายตะกล้องให้กูก็ถ่ายตะกล้อง เออเวลาเขาจะเฮ็ดหยังทำลายอีหลีกับเขาจะลุ่มหรือเขาจะทำลายกูก็แยก แต่กูเว้าอีหลีเนี่ยกูเบิ่งแล้วเมื่อวานนี่มันกัด ในเกมน่ะมันก็เก็บทั้งสองอ่ะล่ะมันบ่ได้มันเก็บทั้งทุกฝ่ายอ่ะล่ะ มันก็บ่ได้เก็บแต่ฝ่ายกูดอกนางมนต์แล้วก็เป็นคนแล้วกันขันบ่เก่งมันบ่ออกมาหาสูดอก แต่มันก็เก่งพอมันทั้งกูก็ได้ อืมบัดมันเอิ้นสู้เขาบ่ได้เฮียนสู้คือยังกระจอกแต่สู้ก็ยังบ่เข้าไป เออคันสิเว้านะ อืมแต่กูสิเว้าอีหลีนะ สูจังมาหาเว้าแตหน้าตัวเองแต่ว่ามันคันสิเว้าแล้วกูก็บ่อยากเว้าหลายคันมันผิดบ้านผิดเมือง สู้กับบ่เก่งคือกันล่ะสู้ก็ยังย่านกฎหมายกันสิเว้าแต่สู้เก่งอีหลีสู้กูบ่รู้เขาบ่ได้เฮียนบ่ล่ะ
ปิดทะเบียน
อืมแล้วก็เลี้ยงรถนี่คือกัน ถ้าสู้มาถูกต้องสู้มาถูกต้องตามกฎหมายแล้วสู้สิย่านนั่นล่ะรถ สู้จังฟ้าวแล่นย่านแล้วอีมนต์ไปทายอันนางมนต์ไปทายอัน ทะเบียนรถเพิ่น เพิ่นฟ้าวเอาเสียเพิ่นเอากระดาษเช็ดชู่ไปปิด เอออันนี้มุมนี้สู้บ่บ่ทายออกไป
กูน่ะมีเบิด
เออน้ำกูน่ะมีหมดแต่สู้บ่เผยแพร่สิ่งที่สู้ย่านน่ะสู้บ่เผยแพร่
อืม
หนึ่งสู้กับบ่กล้าเข้ามาในเฮียน สองทะเบียนรถย่านแม่พี่น้องที่เว้าให้ฟัง รัฐบาลนั่น
น้องมันย่างออก
อันนั่งม่นยางออกไปสิไปไทยเพราะว่ามันก็อยากทายทะเบียนไว้ด้วยความบริสุทธิ์ใจว่ารถคันนี้รถคันนี้บ่ได้ว่าจะไปแจ้งคงแจ้งความหยังมันดอกเขาอยากทายไว้ว่าเออรถคันนี้แหละถ้าเกิดอ่าเป็นหยังกันมากก็ได้ว่ารถคันนี้มาเฮียนกู เพิ่นย่านเพิ่นออกเนื้อออกตัวมันว่ามึงจะมาถ่ายรูปคนมันมีความผิดแต่มันออกเนื้อออกตัวฟ้าออกกระดาษไปปิด ข้าวยังไปปิดนี่บอกคนดี มาสั่งหาเอาตาด้านที่ว่านางม่นบ่ให้พวกสูแล้วก็เอาไปออกอย่างเงี้ยกูเอาหลอดไรกูเป็นผู้ชาย
ด้านด้านกูด่า
อืม ด้านที่นางม่นมันด่าได้บ่เห็นสูเอามาออกสูก็ย่านสูขายหน้าสูย่าน เอฟ ซี เอฟ แต่สูบ่เสีย อืม
ยันคายหน้าเด้
แม่นซุ่มกองแตกบ่มีผัวอิหยังคือมึงว่านั่นล่ะ อืม มากะ ว่าอีนางม่นมันสะทุนเนี่ยกูเห็นสูสะทุนกว่าอีก เฒ่าก็บ่อยู่ซ้ำเฒ่า ขึ้น ขึ้นแรกก็มาก็มา ถอด เกือบถอดหยังเลย เออส่งที่ทำลายคนอื่นน่ะ เพราะตู่บ่เว้าพ่อกูบ่เว้าก็ว่ากูบ่ได้ปกป้องลูกเมียจักอยากกูปกป้องมาได้จะกูไปตีเขาโอ้มันก็เฮ็ดบ่ได้แหละ เขามาเขาก็มาแต่ไม่ยิ่งคือกันเขาก็บ่ได้มาเดี๋ยวผู้ชายมา มันก็เป็นเรื่องของผู้หญิงก็คือมันเว้ากระถูก บักเปมึงบ่ได้เกี่ยวเด้อบักสันดานซัวผลเขาเว้าให้กูน่ะ อืมบักสันดานหมาสันดานซัวเหี้ยมีหมดบักหน้าตูเมียมีหมด
มาหาตัวเมีย มึงก็บ่บอกเมียมึงแน่มาสั่ง
อืมสิบอกจังไดก็สูมาทำลายมัน
อืม
อ่ะสูว่าให้มันสิบอกจังไดลองว่าเป็นกูเอาเมียกูไปทำลายสูฮอดเฮียนสูสิอดได้บ่ ต้องคิดใส่ไก่เขาใจเฮา เห็นเด้เพิ่นเห็นว่า กูกับลูกกับเมียกูนี่บ่มีไผว่าซั่นซะเห็นว่ากูมีไผเห็นว่ากูมีเงินเออสู้ก็ออกเงินกันมารังแกตูอืมกูคิดเอารถว่าสู้ออกเงินกันเออหลายคนนะกูมันมันคนเดียวบัดทีนี้เออแล้วก็เลี้ยงนี่คือกันเลี้ยงนี่ที่ว่าเขาถ่ายคลิปมาตีกันเมื่อวานเนี่ยนะเอาตรงๆซะที่ว่าถ่ายคลิปตีกันเมื่อวานเนี่ยสู้เห็นตาเขาถ่ายอยู่บักกันร้อยเมตรมันบอกสู้ก็ตัดสินแล้วกูจะว่าสู้อันฮู้จักซะเด้อบัดนี้เด้อถ้ากูเอาคลิปออกให้เบิ่งบ่ได้สิหาว่ากูเอาเขามาประจานหมิ่นประมาทเขาอีกส่วนเขาเอากูหมิ่นประมาทกูบ่จักชื่อเขากูบ่จักนามสกุลเขาอันที่คนบางคนก็บอกกูว่าก็บ่ไปแจ้งความแจ้งจับมันโลดอันนี้เขาขอบคุณความหวังดีแต่ว่าเขาบ่รู้ชื่อรู้นามสกุลเขาเขาก็ได้แต่แจ้งว่าเขามาก่อกวนอยู่เฮียนมาทะเลาะวิวาทแต่ว่าเขาบ่ได้รู้ชื่อรู้ทางเขาเออเอากูสิเว้าให้กระจ่างฟังจากปากลูกผู้ชายคนหนึ่งคือกันสิเว้าให้ฟังตีกันเมื่อวานเนี่ยกูก็เบิ่งแล้วเกมอีมนมันบ่ได้เป็นรองกูเบิ่งกูเบิ่งแล้วเอออันนั้นก็เก็บคือกันหมูบตู้พูบลงไปคือกันนั่นแหละแต่สูบ่เห็น
ฉันขอร้อง
จนจนมาบอกกูว่าบอกเมียมึงปล่อยกูแม่บอกเมียมึงปล่อยกูแม่มันดึงกูเนี่ยกูเจ็บเนี่ยพุ่นน่ะ
มีหลักฐานได้จังหวะ
กูมีหลักฐานกูยังเว้าแต่กูเอาออกโซเชียลบ่ได้แล้วจะหาว่ากูหมิ่นประมาทเขาอีกประจานเขาอีกกูก็บอกได้ซ้ำนี่แหละซ้ำเขาเอาบัตรที่เขาเข้ากูไปลงเลยทั้งคลิปทั้งรูปทั้งหน้าตาอืมสู้ก็เห็นอยู่เออเมื่อวานนี้มันไม่ได้เป็นร่องหรอกคือเขาเว้ากันนะนะอืมกูก็เบิ้งทั้งหูดูตาเนี่ยนะเพราะว่ากูเป็นผู้ชายกูเป็นกรรมการกูเป็นคนเบิ้งว่าซั่นซะเพราะว่าผู้ชายมีแต่กูคนเดียวซุ่มเขามานะเขาก็มีแต่ผู้หญิงสามคน
ถ้าเขาไปซอยกับสิว่าลุ่มหนาตุ้มเมีย
แมน
นี่
ผู้หญิงกับรุ่นแม่กูพุ่นเออกูยังเอิ้นแม่แม่เลยเมื่อวานเนี่ย
ยังให้เกียรติ
ทั้งทั้งที่เขาด่ากูคือหมูคือหมาเนี่ยกูยังเอิ้นเขาแม่เออย้อนว่ากูโอดย้อนกูเป็นผู้ชาย
ว่าแต่ว่าคนอื่นนี่สับหยาบคายสะทุน
แม่น
ลงมาแหกปาก
ที่แรกนะเพิ่นน่ะก็เลียนใส่เมียกูซ้ำเด้อกูสิเว้าให้ฟังเด้อความจริงเด้อเว้ากันไปเว้ากันมากะอ่าทรงอยากถอดเกิบใส่นางม่นมันมันก็ยืนอยู่ดีๆของมันอ่าหรือมึงคิดวัดกับกูนู่นนี่นั่นเพิ่นเว้าไปแม่นบอกว่าบ่นว่าจังไดก็
แมน
ก่อนเพิ่นสิตีกับเจ้านะ
หรือมึงสิเอาโอ้ลองเอาเลย
เออ หรือมึงสิเอาเว้าแบบแบบท่าทายนางมนต์มันมันก็คนเด้
มึงย่านมาลืม อ่ะให้มึงเข้ามาแล้วแหละ
อืมนางมนต์ก็ว่ามึงกับเขามาโลดเลยเพิ่นก็เลยยื่นมือถือเพิ่นไปให้ยายเฒ่านั่นน่ะ
มันโดดใส่กูบัดนี้
อืมเอามือถือไปให้หมู่เพิ่นแล้วเพิ่นก็โดดใส่นางมนต์เลย
เพิ่นก็เพิ่นสิกล้าโดดน่ะพะยังหูบ่าเพิ่นโตใหญ่กว่าข่อยเพิ่นสูงกว่าข่อยเพิ่นคิดว่าข่อยสิยอมเพิ่น
เออ มวยกับมวยอันนั้นเอาเปรียบกันอีกนางมนต์อายุเพียงข้อมันนี่
เออ
มันโตบักใหญ่ มันโดดมามันก็กระชากน้ำมันไปเออก็สิเก็บอยู่ตอนแรกเนาะ
อืม
มันกระชากแล้วข่อยก็เบิ่งอยู่ อ่าเขาก็ว่าให้บ่บ่ให้ข่อยไปซอยดิ อ่าข่อยก็กับยายนั่นก็ยืนเบิ่งเอาในเมื่อสุด
อืม
อยากตีเด้แม่นบ่ล่ะ
อืม
สูเรียนใส่มันน่ะ บาดนี้มันมันก็ตั้งรักได้มันก็ จัดเพิ่นคือกันนั่นแหล้ว
จับหัวลากเลยนะ
เออเพิ่นก็เก็บจน
จนหัวย้องมาเบิ่งเอาเลย
จนเพิ่นบอกกูไปเอาเพิ่นแล้วกูบ่อยากเว้าคันกูเว้าแล้วก็สิว่ากูเว้าอีกล่ะ
เออ มึงต่อยไปเมียมึงต่อยกูกัดคอเสือข้างหูหูคือหมานี่
อืม แฮน
อืม
ถ้าเขาเอากูไปเขาอันนี้กูเว้าให้ฟังได้ซื่อๆเออ
กู กูบ่น่าปล่อยมันเลยเนาะกูน่าที่จับมันทื่นจากกำแพงนะ
แต่สู้น่ะสู้เอารูปไปลงหมด
อืม
อืมสู้เอารูปกูรูปครอบครัวกูเทิงคลิปเทิงหยังถ้ากูก็บอกแล้วกูเฮ็ดบ่ได้
ซัมบาเซียค่ะปั๊บมึงคือว่ากูบ่มีปัญญาดิถ้ากูสิเฮ็ดนี่
แนวสู้รู้ซื้อรู้หยังกูหมดเด้สู้เอาเปรียบตูเด้แม่นบ่ล่ะ
มาดูถูกกูว่ากูบ่มีกินว่าบ่มีแดก
อืม
เออบ่เห็นรถตู้กูจอดในเฮือนก็ว่ารถหายรถโดนหยุดอีส้นตีนเอ้ยกูจะหัวมึงเห็นหยังกูเอาไปเสื่องไว้รถตู้กูนะ
อืม อืมผู้ใด อืม
อืมกูบ่มาไว้แบบนั้นดอก
เฮ็ดกูเว้าแนวใดปกป้องกูพอเอานี้แล้วกูเว้าให้ฟังหน่อยเด้อ อันเรียงว่าอันนี้มนต์มันถือกัน เขาตีเขานั่นมันมันก็บ่ได้ซัวปานนั้นมันก็เป็นคน อืม มันก็เป็นคนอยู่
จนเหลือใจจนจะกัดแตกเจ้าของตายเมื่อวาน
อืม แต่เว้าก็ซ้ำเว้าได้อะนะ
อืมฮีฮีฮีมันคือเก่งเท่มันคือบอลงคนมันคือเก่งเท่อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาแบบผิดหวังเลยได้เพิ่นบ่คิดว่ากูจะกล้าเฮ็ดกับพวกมัน
อืม อืม ว่าที่นางอัน
อืม
อันผู้ดีผู้ดีเลือกกันนะ
อีของปลอมน่ะ
อ่าแฮงบ่เข้าใกล้อีมนเลย
No. ย่าน
เออเพิ่นย่านอีมนเฮ็ดของปลอมเพิ่น
อืม
เพิ่นมีแต่สั่งลูกน้องเพิ่นนั่นแหละ อันนี้ก็หน่วยกล้าตายสองสหายนี่ก็ได้
อืม คอยน่ะอยากดวลกับมันน่ะ
อืม โตนั่นแหละเป็น
คอยสิดึง กระโปรงเอาหีม้อยมันก็ดึง
โตหัวโจกเว้าเก่งๆนะบ่ใกล้เลยนางมนน่ะ
อืม
กูว่าสิบอกสู้ไว้ซะ สู้เอามาสู้เอาแต่ด้านดีๆมาลงเอาแต่ด้านนี้มนมันยกตีนใส่เอาแต่ด้านที่แบบว่าสู้ได้ดีนะ เอาแต่ด้านที่ว่าคนมองสู้ว่าดีเป็นหยังสู้เขาบ่เอาด้านที่ตอนสู้เขามาที่แรก ที่มนไปยืนด่าสู้อยู่หน้าเฮียนในเมื่อสู้เออมันเอิ้นสู้เขามาสู้ว่าเขามามันเลยออกไปหาสู้บ่เนี่ย มันก็ด่ายืนด่ากับเขา จน ป้าปิ้นนะพี่น้องเอ้ยเขาสิว่าชื่อซะอีมนก็ได้มันเป็นคนบ่ลงคนดอกมันต่อหน้าเลยในคลิปมันก็บ่ลงคนอีมนนะถ้ามันบ่ได้ผิดมันบ่ได้ไปหาเลี้ยงเขาน่ะเขามาหาเลี้ยงมันฮอดเฮียนน่ะมันเอิ้นเขาเขามาเขาว่าเขามามันออกไปเลย คอยเลยต้องนำออกไปเบิ่งดูแลเป็นบริการว่าซั่นซะกูก็ยังบ่ได้ดี บ่ว่าดอกเหี้ยกูไปนำตีเมียกูออกมากูบ่ได้เว้าหยังเลยมึงหยุดเลยบักเต มึงหยุดเลยบักหน้าตัวเมีย บักสันดานซัวสันดานหมาพุ่น อันอันสาวผู้ดีอันสาวอันผู้ดีใส่กระโปรงนะบ่ใส่ใส่ข่อยนะ
นั่นบ่ผู้ดีนะ
อืม เออกับเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนงามก็เออกับผู้ดีอะนะ
ผู้ดีรวมอ่ะ
อืม มึงสันดานเหี้ยสันดานซัวในคลิปมีหมดขอทายไว้นะ อืมโอ้กูมันละคลิปนี้ที่ว่ากูมึงเนาะ เออ เออ กูก็ศูนย์เป็นเด้อแล้วการมันยืนด่าสูล่ะ สิ่งที่มันด่าสูที่เสียหายสูก็บ่เอามาลง สูย่านเอฟแต่สูอันได้ยินบ่ย่านขายหน้าสูบ่
ย่านว่าสู้มึงคือบลุ่มคือมาตบปากมัน
เออย่านว่ามันด่าสูได้ขึ้นบ่
อืม
เออ
บัดคือแต่ว่าอันไปเอาไปเอาแต่ว่าเขาอยู่ในเฮือน
อืม แม่น ย่านว่าความหมายเด้อพี่น้องเขาจะบอกให้ย่านว่าเออมันคือด่าเขา มันคือด่าสูกระดอกกระเดียสูคือบ่รุ่มตีมัน มันคือด่าสูย่านขายหน้า
คือสวยแถไปขนาดไปตั้งสามคนอืม
เออ
เสียค่าปรับเราก็ได้
ด้านนิมนต์ดาบ่ออกเลยด้านนิมนต์ดาบ่ออกเลย
อืม
พวนกันคนหักหมู่เด้อสิบอกให้ หมู่ตีกันอยู่เจ้าของพุ่นไปถ่ายคลิปอยู่ร้อยเมตรพุ่น สู้เห็นบ่ซั่นบ่ได้เห็นหยังเว้าขึ้นแต่ว่าอีมนต์ถือกันเขาตี พี่น้ำกูพี่ผู้กูเห็นน่ะ คนที่เห็นไปถามยายเราเฒ่ารวดเตี้ยๆน่ะ อืม แล้วรู้หมด
ถือลูกถีบว่า
อืม เอาสำหรับคลิปนี้กูลาไปก่อน ขอโทษผู้ดีๆด้วยถ้าอันคนบ่ดีที่พิมพ์มาด่ากูกูกูด่าขึ้น